The Secret Sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce Podcast
What's your secret?
The Secret Sauce ตอนนี้อยากชวนคุยเรื่องที่กำลังเป็นกระแสร้อนนะครับ อาจจะคอนเซปต์อาจจะไม่ตรงกับที่เราเคยจัดรายการมาสักเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ผมก็เลยอยากจะชวนมามองปรากฏการณ์นี้ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ Pornhub ครับ เว็บไซต์หนังผู้ใหญ่นี่แหละครับ หลายคนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเคยแวะเวียนไปบ้างหรือเปล่านะครับ ผมไม่เคยนะครับ พอดีว่าวันจันทร์ที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เว็บไซต์ Pornhub ครับถูกระงับการเข้าถึงโดยกระทรวงดิจิทัลและเศรษฐกิจและสังคม หรือว่ากระทรวง ดี อี เอส นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาให้เหตุผลอย่างนี้ครับว่ามีความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือว่าพรบคอมนะครับปี สองห้าห้าศูนย์ แล้วก็พรบการพนันนะครับ สองสี่เจ็ดแปด คุณพุทธิพงษ์ปุณกันนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยบอกว่ามีคนเรียกร้องมาเป็นจำนวนมาก และจริงๆมีการปิดกั้นการเข้าถึงเว็บไซต์ลักษณะนี้นะครับลามกอนาจารจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ยู อาร์ แอล ที่ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็บอกว่านี่เป็นสิ่งที่เราต้องบังคับใช้ตามกฎหมายนะครับ ขอให้เข้าใจนะครับว่าเราไม่ได้คิดเอง แต่ว่าเป็นการทำตามกฎหมายนั่นเอง ผมรู้สึกปรากฏการณ์นี้แน่นอนเกิดกระแสเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียเยอะมากนะครับสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ไม่พอใจเลยเนี่ยมันมาปิดกั้นสิทธิเสรีภาพหรือเปล่า ถึงขั้นมีมวลชนมารวมตัวกันนะครับ มีแฮชแท็กอะไรกันมากมาย แต่ผมว่าปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าพูดถึงก็คือว่าจริงๆ Pornhub เนี่ยเป็นเหมือนแพลตฟอร์มด้านความบันเทิง Entertainment ไม่ต่างจาก Netflix นะฮะ คือเขาใช้เทคโนโลยีหลากหลายมากเลย มีเรื่องของ Machine Learning มีเรื่องของ เอ ไอ นะครับ มีในมุมของการที่นำ user generated content นำ content มีการสร้าง original content ด้วย นี่คือแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์นะครับกับคนยุคสมัยใหม่ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราเรามาลองมองปรากฏการณ์นี้ในในแว่นของ คนที่ทำธุรกิจในแว่นของคนที่สังเกตปรากฏการณ์ดูแล้วกัน แต่แน่นอนครับเนื่องจากว่าผมไม่เคยเข้าไปในเว็บไซต์นี้นะครับ ก็เลยต้องชวนคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญของเว็บไซต์นี้ เป็นสมาชิกพรีเมียมนะครับ คุณณัฐ ปณชัยอารีเพิ่มพรนะครับ content creator ธุรกิจแล้วก็เทคโนโลยีจาก The Standard Wealth นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เคนครับ สวัสดีครับ
เป็นสมาชิกพรีเมียมจริงป่ะครับ
ไม่จริงครับพี่เคนแกล้งผม
อย่าซีเรียสนะครับวันนี้คุยกันสบายๆ
ใช่ครับผม
นะครับเพราะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคุณผู้หญิงเองหรือคนที่อาจจะไม่คุ้นเคยเรื่องนี้ผมผมไม่ว่ากันนะแต่ว่าเราลองฟังดูก็พยายามจะ
ครับ
พูดในมุมที่มันอยู่ในกรอบนะครับของความน่าสนใจของมันละกัน
อืมครับผม
เราสังเกตเห็นเลยว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนไม่พอใจ
อืม
ผมเพิ่งทราบนัดมีตัวเลขก่อนที่เราไปพูดกันว่ามันจุดเริ่มต้นคืออะไรเพิ่งทราบว่าจริงๆคนไทยเข้าเว็บไซต์นี้สูงมากนะ
ใช่ครับ ในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาครับผม
ครับ
ไทยเป็นประเทศอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกที่มีการเข้าชม Pornhub สูงที่สุดในโลกครับ
อืม โอ้โห
เป็น new entry เลยนะครับ
ที่
ปี ปีก่อนหน้านั้นคือปี สองพันสิบแปด เนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม ครับ
ครับ
อืม
ซึ่งระยะเวลาเฉลี่ยที่เข้าเว็บไซต์นี้ประมาณกี่นาทีครับ
อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด นาทีกว่าๆครับ สูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกนะครับผม
โอเค แต่ว่าไม่แปลกใจครับที่คนไทยหลายคนก็แสดงความไม่พอใจเกิดขึ้น
ครับ อืม
แต่ว่าอะเรามามองในแว่นของนักธุรกิจดีกว่านะครับ
ครับ ครับ ครับ
มองเข้าไปเนี่ยจุดเริ่มต้นไอ้เว็บไซต์เนี่ยแพลตฟอร์มคอนเทนต์ผู้ใหญ่เนี่ยซึ่งเอาว่ากันตามตรงมันก็เป็นเรื่องอ่าแน่นอนในเมืองไทยจะเขาอาจจะมองว่าเป็นเว็บไซต์ลามกอนาจารผิดกฎหมายนะ
ครับผม
แต่ถ้ามองกันในกรอบของคนทั้งโลก
อืม
มันก็ตอบโจทย์ของคนกลุ่มนึงอ่ะว่ากันตามตรง
ใช่ตอบโจทย์คนกลุ่มหนึ่ง
นะครับอ่ะจุดเริ่มต้นมันเกิดจากอะไร
ครับ เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณปี สองพันเจ็ด นะครับผมวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยหรือเมื่อประมาณ สิบสาม ปีที่แล้วครับผมแมตต์คีเซอร์เนี่ยหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทนะครับผมได้เปิดตัวแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเอ่อความตั้งใจก็คือรวบรวมคอนเทนต์สำหรับผู้ใหญ่
ครับ อืม ครับ
ที่มีอยู่มากมาย โดยแมตต์คีเซอร์เนี่ยครับก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทผลิตคอนเทนต์สำหรับผู้ใหญ่ Brazzers ที่พี่เคนน่าจะรู้จักดีเหมือนกันนะครับผม
อืม <chuckles> ไม่รู้จักครับ
อ่า
เป็นเหมือนค่ายค่ายค่ายเพลงอะไรงั้น
เป็นเหมือนค่ายผลิตอ่าใช่ครับผมเอ่อจุดเริ่มต้นเขาอยู่ที่ประเทศแคนาดาครับผมทุกวันนี้ก็คือจดทะเบียนและตั้งสำนักงานใหญ่และเซิร์ฟเวอร์ในลิมาโซเมืองในไซปรัสนะครับผม
อืม ครับ ซึ่งเอ่อตอนที่เขาตั้งก่อตั้งนี่เขาซื้อชื่อโดเมนมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาซื้อชื่อโดเมน pornhub dot com มาในราคาประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาท
อืม
โดยเป็นการซื้อจากบุคคลที่ไม่ประสงค์จะออกนาม ซึ่งเขาได้พบในงาน
ครับ
ที่ Playboy Mansion ในปี สองพันหก ครับผม
ครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
มากๆครับผม เพราะว่ามูลค่าของชื่อโดเมนเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
อืม
หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านเท่าภายในปีภายใน
อืม
สิบสี่ ปีนะครับผมตรงนี้ข้อ
สิบสี่ปีที่ผ่านมาก็คือเพิ่มขึ้นล้านเท่า
ใช่ ใช่ อันนี้อ้างอิงจาก Word of Web นะครับผมที่เขามีการประมวลข้อมูลจาก
ครับ
traffic คนเข้าเว็บไซต์
อืมแล้วก็ต้องบอกว่ายอดผู้เข้าชมเข้าเว็บไซต์เนี่ยมากกว่า
อืม
หนึ่ง ล้านคนต่อวันทันทีที่เว็บถูกเปิดตัว
แค่ เจ็ด เดือนเท่านั้น
แค่เจ็ด เดือน
อืม
ทุกวันนี้ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ
ถ้าทุกวันนี้ครับผมมีอย่างปี
ครับ
สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมามีการประเมินไว้ว่ามีการรวบรวมข้อมูลไว้ว่าคนเข้าชมเว็บ
อืม
Pornhub เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ล้านครั้งในปีนั้นนะฮะ
<chuckles>
สูงมากๆครับผม
ฮะ แล้วก็ในปี สองพันสิบ นะครับ MyGeek บริษัทจากแคนาดาที่ดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับหนังผู้ใหญ่แบบนี้
หนังผู้ใหญ่
ก็เข้ามา take over
ใช่ครับผม
ก็เลยทำให้ Pornhub เป็นหนึ่งในบริษัทลูกของพวกเขา
ซึ่งนอกจากตัวอุตสาหกรรมสำหรับผู้ใหญ่ในที่ MyGeek ดำเนินอยู่เนี่ยเขายังมีธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับผมเช่น
ครับ อืม ครับ
Solution Marketing ด้านออนไลน์ให้กับบริษัทต่างๆ
อืม
ทำ เอส อี โอ ทำ Search Engine Marketing หรือทำ Ad Platform อะไรเงี้ยครับผมให้กับเว็บไซต์ที่ดำเนินธุรกิจออนไลน์อย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับคือ คือถ้ามองตามปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามไทม์ไลน์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเหมือนคล้ายๆกับ
อืม
Netflix อะ
อืมครับ
ที่มา disrupt วงการ
ครับ
นะครับบันเทิงอุตสาหกรรมบันเทิงที่ปกติเราอาจจะต้องไปตั้งแต่วิดีโอเลยเนาะแล้วก็ตั้งแต่
ใช่ใช่ใช่
ซี ดี
ครับผม
นะครับมาเป็นแบบวิดีโอสตรีมมิ่งเขาก็เหมือน
อืม
<laughs> disrupt ในวงการของเขาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ tradition media อย่างเช่น ซี ดี หรือหนังสืออะไรเงี้ยครับ
ครับทำไมต้องยิ้มอย่างนั้นล่ะครับ
อืมไม่มีอะไรครับผม
<laughs> เหมือนแต่ก่อนที่อ่ะเด็กอ่ะพูดกันว่ากันตามตรงเด็กผู้ชายเนี่ยอาจต้องไปซื้อตามพันทิป
ครับ ใช่
ไปซื้อตามตะวันนาว่ากันไปตอนนี้ก็
หรือคลองถมสะพานเหล็ก
รู้แหล่งนะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยที่เกิดขึ้นอยู่บนวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้เห็นนัดก็ทำข้อมูลมาด้วยใช่ไหมครับว่า
ใช่ครับ
เหตุผลที่เขาประสบความสำเร็จเพราะอะไรเพราะต้องว่ากันตามตรงว่าแม้ว่ามันจะเป็นเว็บไซต์ที่เราอาจจะมองว่ามันมันหมิ่นเหม่กับศีลธรรมของคนไทยแต่ว่าการที่จะมาถึงจุดนี้ได้แสดงว่าเขาต้องมีดีอ่ะ
ใช่ อือ ๆ ๆ ใช่
อืม
คือไม่ได้เป็นแค่แพลตฟอร์มที่รวบรวมคอนเทนต์อย่างเดียวแหละ
ครับ
อ่า จุดเริ่มต้นนะครับผม เอ่อ ตัว Corey Price รองประธาน Pornhub เคยให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ Benzinga ในปี สองพันเจ็ด นะครับผมว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แพลตฟอร์มของเขาประสบความสำเร็จมาก ๆ เนี่ย
อืม
มาจากการที่ Pornhub ถือกำเนิดขึ้นในช่วงที่ เอ่อ อุตสาหกรรมสื่อกำลังเปลี่ยนแปลงจาก
อืม
traditional media มาเป็นสื่อดิจิทัลครับผมตัวเขาเองก็คือเกิดมาในช่วงนั้นพอดี
ครับ
มันเลยทำให้ได้รับความนิยมมากเป็นพิเศษ
อืม อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านพอดีคือ
ถูกต้อง อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน
คือเรียกได้ว่าล้อไปกับคลื่นแห่งอนาคต
ใช่
ว่าเขามองแล้วเออคนหลังจากนี้ก็คงจะไม่ได้ซื้อซีดีกันแล้ว
ครับผม
แล้วก็เสพคอนเทนต์ผ่านโทรศัพท์มือถือ
ถูกต้อง
หรือผ่านแล็ปท็อปหรือผ่านแท็บเล็ต
ครับ
ก็เหมือนเราดู Netflix ที่บอกเป็นวิดีโอสตรีมมิ่งเขาก็เลยกระโดดขึ้นมาทำอันนี้
ต้องใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่า
อันนี้เราไม่ได้พูดในเชิงชื่นชมนะครับ แค่ เราแค่
<laughs> เข้าใจครับ
เล่าให้เห็นว่าปรากฏการณ์
วันนี้เป็น educate เป็นความรู้
ครับผม
อืม
ครับผม นอกจากนี้ครับผมตัวแพลตฟอร์มยังมีการนำ Machine Learning และ เอ ไอ มา
<laughs>
ศึกษาพฤติกรรมผู้ใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับผม
อืม
มีการ personalize content
อืม
ให้ตรงกับความชื่นชอบของผู้ใช้งานแต่ละคนถ้าเกิดพี่เคนเข้าไปใช้งานก็จะสังเกตว่าทำไมถึงมีคอนเทนต์ที่พี่เคนชอบแสดงออกมาบ่อยๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับก็คล้ายๆกับเดี๋ยวนี้เป็นระบบ recommendation
ถูกต้องครับเป็น recommendation
เห็นไหมเขาก็มีเทคโนโลยีเขาก็ใช้ เอไอ
ใช่ใช่
ใช้เรื่องของ personalize ซึ่งเทรนด์นี้มันมาอยู่แล้วเวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
e-commerce หรือเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับคอนเทนต์
อ่า
Facebook เองก็ตามทีก็ใช้
สินค้าที่เราไปดูบ่อยๆ ก็จะปรากฏออกมา
อ่า ก็ใช้วิธีการนี้เขาก็มองในกรอบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
ก็ถือว่าใช้เทคนิคเข้ามาอันนั้นอันที่หนึ่งอ่ะ
นอกจากนี้เขาก็มีการทำ Data รวบรวมข้อมูล
อืม Big Data
Year in Review ของ Pornhub ในแต่ละปี เพื่อทำให้เห็นว่าแบบ Visual ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ผู้ใช้งานแต่ละปีของเขาเป็นใครอะไรยังไงมีเวลาใช้อยู่บนแพลตฟอร์มมากน้อยแค่ไหน
โอ้โหจริงจังมาก คือทำข้อมูลของพวกเราด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้โหอ่ะแล้วมีเห็นบอกว่ามีใช้เทคโนโลยีอื่นๆมาต่อยอดอย่างอื่นอีกมากมาย
ถูกต้องครับ นอกจากนี้เขายังเป็นผู้บุกเบิกคอนเทนต์รูปแบบใหม่ๆ อย่างเช่นการในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยี Virtual Reality หรือ วี อาร์ เนี่ย เป็นที่นิยมมากๆ ใช่ไหมครับผม
อืม
ตัว Pornhub ก็มีการบุกเบิกโดยการนำสร้างสรรค์คอนเทนต์
อืม
วี อาร์ เป็นรายแรก ๆ ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็คือดูผ่าน virtual reality ได้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วเคยได้ดูไหมครับเป็นไงบ้าง
ไม่ไม่เคยเลยครับผม
<laughs> นี่ทำไมเราทำไมเราดูเขินๆกัน
สำรวมใช่ไหมครับ
สามรวม
ครับผม
แต่แต่เรียกว่าน่าสนใจนะเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้อืม
ใช่ รวมถึงในปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมยังมีการเอา
ครับ
เอ ไอ กับ Computer Vision เนี่ยมาช่วยปักป้ายแคปชั่นในแต่ละตอนของในแต่ละช่วงวินาทีของวิดีโอครับผมว่าเออวินา <laughs> ช่วงนั้นๆเนี่ยมันปรากฏ action ไหนออกมา
คือใช้ เอ ไอ ในการจับ
เอ ไอ และ Computer Vision ครับมาช่วยกันในการจับ เช่นว่าวินาทีที่ สิบถึงยี่สิบเป็น action นั้น
เป็นเป็น action A
action A เขาก็จะปักป้ายไว้ว่านี่คือ
แล้ว
action A นะ
อ๋อเป็นเหมือนติดแท็ก
ใช่ติดแท็กครับ ให้คนรู้ว่าถ้าอยากเข้าไปดู
อ๋อ
Action A ต้องเข้าไปดูช่วงวินาทีไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อโอ้โหนี่คือ personalize สุดๆ
อันนี้ ถูกต้องครับ แล้วก็เป็น user centric มาก ๆ ให้
อืมอืม
ให้เสิร์ฟ
อ่าถูกถูกนัดพูดถูกนี่คือเป็น
ใช่ครับ
customer centric user centric สุดๆอ่าโอเคอ่ะรอดไปฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ อืม
<laughs> ก็ ข้อต่อมาครับ
นอกจากนี้ครับผมก็นอกเหนือจากการทำแพลตฟอร์ม pure ๆเนี่ยเขายังมีการพัฒนาเป็นอุปกรณ์ device อื่นๆ อีกด้วยครับผมอย่างเช่นที่ผมเอ่อเอามาโชว์ให้ดูก็จะเป็น wearable device ครับผมชื่อว่า
อืม ครับ
Wank Band เป็นกำไลข้อมือข้อมือนะครับพลังงานไฟฟ้า
อืม
ก็เขานิยามว่าเป็น dirty power นะครับผมสมมุตินะครับว่าเอ่อเอ่อมันเป็นข้อมือกำไลข้อมือใช่ไหมครับสำหรับผู้ชายแล้วผู้ชายมีการช่วยตัวเองอย่างเงี้ยครับตัวกำไลข้อมือจะมีการสะสมประจุพลังงานไฟฟ้า
ครับ อืม อืม
และเอาไปชาร์จให้กับอุปกรณ์ device อื่นๆได้ ใช่ในรูปแบบนั้นครับ
<laughs> จริงเหรอ
Wank device
อ๋อ เหมือนว่าเราปั่นจักรยานเพื่อปั่นไฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เราก็ปั่นไฟได้ด้วยตัวเอง
ปั่นไฟได้ด้วยตัวเองถูกต้องครับ
ด้วย ด้วยมือของเรา
ด้วยสร้างโลกด้วยมือของเรา
<laughs>
ซึ่งตรงนี้ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเหมือนมันยังไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับเป็นเหมือน conceptual เฉยๆใช่
โอ้โฮ อ๋อ ยังไม่มีจำหน่าย แต่ว่าเหมือนก็ ก็พยายามมีเทคโนโลยีใหม่ๆ
ถูกต้องครับ
โอ้โฮ นี่เป็นลักษณะเพื่อความยั่งยืนของโลกด้วยเนาะเกาะ Trend กับกระแสโลกร้อน
ถูกต้องครับใช่ ใช่ แล้วก็จะมี
แล้วก็ผลิตไฟฟ้าได้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับพี่เคน
ครับ
แล้วก็จะมีsex toy อื่นๆ อย่างตัว
อืม
twerking butt ใช้งานคู่กับแว่น วี อาร์ และคอนเทนต์บน Pornhub
โอเค
อืม
อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะลึกไปมากกว่านี้นะฮะใครสนใจก็ไป
อ่าโอเคได้ครับผม
search เอาเอง แต่ว่าถ้าที่ดูกรอบนี่ก็คือข้อที่หนึ่งที่นัดยกมาคือมีการใช้เทคโนโลยี
อืม
มีการพัฒนานวัตกรรม
ครับ
คือในโลกแบบนี้เขาก็มีนวัตกรรมของเขานะ
ถูกต้องครับ
ถูกไหม ซึ่งถ้ามองในกรอบนี้มันก็เออเขาก็เขาก็พัฒนาแล้วก็ตรงจุดตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภค่เป็น
ใช่ครับ ใช
customer centric ด้วย
ใช่ครับ
อ่า น่าสนใจฮะ อันที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองครับ
ข้อต่อมาครับผมเอ่อจริงๆ Pornhub เนี่ยเก่งมาก ๆ ในการสร้าง community และเปิดให้ผู้ใช้งานเนี่ยมี engage กับแพลตฟอร์มครับ
อืม
ที่ผมบอกอย่างนี้เพราะว่า Pornhub เนี่ยมันมีช่องทางเปิดคอมเมนต์ให้คนมาคอมเมนต์นู่นนี่แล้วกดไลค์กดแชร์อย่างนี้
อืม
นอกเหนือจากนั้นเนี่ย
อืมก็เหมือนโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับผมนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขายังมีโมเดลแบบเป็น subscription คล้ายๆกับ Netflix นะครับ
<laughs>
เปิดให้ผู้ใช้งานที่แบบ
พรีเมียม
ถูกต้องครับสามารถสมัครเอ่อบริการแบบพรีเมียมได้สามารถดูคอนเทนต์ที่เป็น
อืม ครับ
original content ที่ Pornhub ผลิตขึ้น
อื้อฮือ ผลิต Original Content ตัวเองด้วย
ถูกต้องครับ
นี่คือโมเดล Netflix เลย
คล้ายๆกันเลยฮะ
อ๋อ
และยังดูคอนเทนต์ได้โดยที่ไม่ต้องมีโฆษณามากวนใจ
<chuckles> โอเค
แล้วก็ค่าบริการต่อปีอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท นี่ผมไปหาข้อมูลมาไม่เคยใช้นะครับผม
อืม ต่อเดือน สามร้อยสิบ บาท
สามร้อยสิบบาทครับผม
แล้วปกตินัดตัดผ่านบัตรเครดิต
ตัดผ่านบัตร เอ้ยไม่ใช่ครับพี่
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่มีครับ โอเคครับความคมชัดสูงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเค โอเค อืม แต่เจ๋งตรงที่ว่า เอ่อ มีการผลิตคอนเทนต์ของตัวเองด้วยพรีเมียม่เพื่อสร้างความหลากหลาย
ใช ถูกต้อง
ก็คือมีการทำ เอ่อ community ที่เป็น subscription model มี membership
ครับ ครับ
ก็เหมือน อ่า ทำ ซี อาร์ เอ็ม ที่ดีขึ้นมีคอนเทนต์ที่เป็นของตัวเองสร้างจุดแข็ง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อีกอันนึงที่น่าสนใจ แล้วผมว่าอันนี้เป็นอันที่จริงๆก็หมิ่นเหม่นะ ก็คือเรื่องของยู
หมิ่นเหม่ใช่ครับ
จี ซี User Generated Content
เปิดให้คนดูเนี่ยสามารถเป็นคนผลิตคอนเทนต์ได้ด้วยตัวเอง
เขาเรียกว่า Pornhubber คือนี่คือโมเดล
ใช่ครับ
ยูทูบเบอร์เลยนะ
ใช่ใช่ครับ
คือทุกอย่างคือเหมือน ยูทูบเบอร์เลย
เหมือนกันเลยครับ
อ๋อ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้ตัวเองด้วย
บางคนเนี่ยมีมี Porn Pornhubber ในไทยนะครับผมที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแบบเออเขาสามารถสร้างรายได้มากกว่าหลักแสนบาทต่อเดือนเลย
ฮะ จริงเหรอฮะโอ้
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นลักษณะไม่ใช่ one way communication
ถูกต้องครับ
เป็น two way คือทุกอย่างเหมือน Facebook เหมือน YouTube
อืม
ใช่ไหมที่สามารถคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ได้ด้วยตัวเองด้วย
ใช่ครับ ใช่
ถ้าเป็น Netflix เนี่ยเราไม่สามารถสร้างได้
ใช่ครับ
ถูกไหมอันนี้คือเขาเปิดโอกาสด้วย
อืม ใช่ครับ
ฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็น เอ่อ อีกจุด
แข็งอ่าจุดเด่น
เด่นของเขาที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จนะครับ มี community เปิดให้ผู้ใช้งานมี
ใช่ครับ
engage สร้างรายได้ด้วยตัวเอง อ่ะ มีอะไรอีกไหมครับ
ครับผม นอกเหนือจากนี้ครับผม อันนี้ผมยกข้อมูลสถิติที่น่าสนใจในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับผมว่า
อืม
ในปีที่ผ่านมาครับมีผู้ใช้งาน
ครับ
Pornhub มากกว่า สี่จุดสอง หมื่นล้านครั้งนะครับผมทั้งปี
อืม
หรือเทียบเป็นประมาณต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณมีคนเข้าเว็บไซต์ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านครั้งต่อวัน
โอ้โฮ วันเดียวนะครับ
ใช่
อืม
แล้วถ้าเปรียบเทียบใน หนึ่ง นาทีเนี่ยจะพบว่ามีผู้เขาใช้งาน Pornhub สูงถึง แปดหมื่นสามสิบสอง รายฮะ
อื้อฮือ ก็คือว่ายอดฮิตอะ
ยอดฮิตมาก
ยอดนิยมมากเลย
ๆ ครับใช่ อย่างปี
นะครับ
สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาของไทยเป็นประเทศลำดับที่ สิบเจ็ด ของโลกที่มีtraffic การเข้าใช้งานเว็บสูงที่สุดนะฮะ
อืม ครับ อย่าง อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีสมาชิกพรีเมียมเขามีตัวเลขไหมว่าเขามีสมาชิกเท่าไร
เอ่อ สมาชิก Pornhub Premium นะครับผมเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านราย
โอ้โฮไม่น้อยนะ
อืมไม่น้อยครับ
เราคิดต่อเดือนนี่ก็ไม่ ไม่ถูกนะ
ใช่แต่ตอนก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้เราไม่สามารถประเมินออกมาเป็นเป็นรายได้ที่แน่นอนได้
ครับ
เพราะบริษัทเขาไม่ได้เทรดเข้า ไอ พีโอ ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนตรงนั้นเหมือนกัน
ตลาด อา งี้เราก็ไม่รู้ว่ารายได้เขาเป็นยังไงเท่าไรอะไรยังไงรายได้มาจากไหน
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรแบบไหน
ใช่ครับ
revenue คืออะไร
ใช่
แต่นี่ก็เป็นเม แต่ดูจากตัวเลขก็ถือว่า ถือว่า โอ้โฮ ทำได้แบบนะ ยอดนิยมมากๆ
อีกข้อมูลที่น่าสนใจครับผม
ครับ
เขาบอกว่าผู้ใช้งานส่วนใหญ่ครับผม เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต คือเข้าใช้งานจากสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตเป็นหลัก
แล้วการออกแบบก็เข้าใจว่าน่าจะเป็น Mobile First ด้วย
ประมาณนั้นเลยครับ
อา
ทุกวันนี้
อา โอเค
ใช่ อย่างของในไทยเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
<chuckles> โอเค โอ้ นี่มันตอบโจทย์ผู้บริโภคจริง ๆ นะครับ
ใช่ครับ
มีข้อมูลอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปอีกหัวข้อหนึ่ง
เอ่ออย่างที่บอกครับ Pornhub มีการนำข้อมูล Data ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ในหลังบ้านของเขามาประมวลผลอยู่ตลอดเวลา มันทำให้เขาสามารถศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคแต่ละช่วงเวลาได้ อย่างเช่นช่วงโควิดเองก็ดี หรือล่าสุดครับผมช่วงที่มีการเอ่อหาเสียงเลือกตั้งการดีเบตของประธานาธิบดี
อืม ดีเบต
และแคนดิเดตที่พูดท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับผมเขาก็พบว่าเอ่อในช่วงสามทุ่มเนี่ยของวันที่มีการดีเบต
ครับ
ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาครับผมยอดการคลิกเข้าชมเว็บไซต์ในสหรัฐเนี่ยลดลงอย่างน่าตกใจนะครับ อยู่ที่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ซึ่งเปรียบเทียบกับการดีเบตเลือกตั้งในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานะผมช่วงนั้นตกไป
ครับ
สิบหกเปอร์เซ็นต์มันสะท้อนให้เห็นว่าคนสนใจเรื่องการเลือกตั้งเรื่องการเมืองมากขึ้น
อืม อืม ก็คือแทนที่จะเข้าเว็บไซต์นี้ก็ไปดูดีเบต
ใช่ คือมันมันมาสะท้อน
<chuckles> เออเขาก็เข้าใจเก็บตัวเลขเนาะ
นัยยะอย่างนี้ได้ใช่ใช่เขาเข้าใจเก็บข้อมูลแล้ว visualize มันออกมาในแบบที่เราสามารถศึกษาได้
ครับ เออ คือผม ผมก็เห็นข่าวของเว็บไซต์นี้อยู่เรื่อย ๆ
ครับ
แล้วก็เนี่ยมีการทำ Data ที่ Visualize ออกมาให้คนเหมือนสร้าง Engage กับคนให้มันมีสนุกสนานอะไรได้
ใช่ ใช่
อันนี้ก็เป็นด้านที่เราลองเอามาฝากกัน แต่ว่าเราจะพูดด้านนี้อย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ได้จริง
ครับ
ๆ ลักษณะแบบนี้ก็มีด้านมืดเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามตรง
ใช่ครับ
เราก็ให้ข้อมูลทั้งสองฝั่ง มีด้านมืดเหมือนกันที่จริง ๆ ก็เกิดภัยอันตรายได้นะครับ
ครับ ครับพี่เคน เนื่องจากมันเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมคอนเทนต์สำหรับผู้ใหญ่นะครับ เราก็จะพบว่ามันมีการ ละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือมีความเกี่ยวข้องกับการประเด็นประเด็นการค้ามนุษย์การละเมิดสิทธิของสตรีอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันครับผม
อืม
อย่างเช่นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผม บี บี ซี เนี่ยเว็บไซต์ บี บี ซี เคยเผยแพร่กรณีของโรสคาเรมบา
อืม
ผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากเว็บไซต์ Pornhub นะครับผมโดยเธอเนี่ยเคยตกเป็นเหยื่อของการข่มขืนในปี สองพันสิบสี่ และถูกอัปโหลดวิดีโอในขณะที่เธอถูกข่มขืนเนี่ยขึ้นไปบนเว็บไซต์
โอ้โฮ
Pornhub
ไม่ดีเลย
ใช่
อืม
ซึ่งเธอได้ให้สัมภาษณ์ครับว่าเธอได้ส่งอีเมลอ้อนวอน Pornhub หลายต่อหลายครั้งให้ได้มีการดำเนินการลบคอนเทนต์ดังกล่าวออกจากแพลตฟอร์มแต่
ครับ
Pornhub ไม่มีมีการ react หรือการตอบสนองใดๆทั้งสิ้นจนกระทั่งเธอต้องไปปรึกษาทีมกฎหมายเพื่อให้ทาง
อืม
Pornhub เนี่ยดำเนินการลบคอนเทนต์ดังกล่าวออกไป Pornhub ถึงจะดำเนินการลบ
ครับ อืม
วิดีโอดังกล่าวในสี่สิบแปดชั่วโมงต่อมา
คือบางครั้งเพราะว่ามันเปิดโอกาสให้ใครก็ได้อัปโหลดวิดีโอ
อันนี้เป็นปัญหาหลักๆเลยครับ
มันก็เลยทำให้บางครั้งมันเป็นวิดีโอที่ไม่พึงประสงค์มันไปละเมิดสิทธิมนุษยชนค้ามนุษย์
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
แบบนี้ขึ้นมาได้
คือจุดช่องโหว่หลักๆของ Pornhub คือไม่เหมือนกับโซเชียลมีเดียทั่วๆไปครับที่ผู้ใช้งานจะต้องยืนยันตัวตนระบุตัวเองผ่านเบอร์โทรศัพท์หรือผ่านอะไรเองก็ดี
อืม ครับ
ในขณะที่ Pornhub เนี่ยครับแค่อยู่มีอีเมลหรืออะไรก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนและอัปโหลดคอนเทนต์อะไรขึ้นไปก็ได้
อืม
และถึงแม้ตัว Pornhub จะมีนโยบายที่จะดำเนินการลบคอนเทนต์ที่ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับผมแต่ผมมองว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นคือเขามีการ
อืม
react หรือตอบสนองต่อปัญหาช้าครับก็เลยทำให้คอนเทนต์พวกนี้มันคอนเทนต์ที่เจ้าของไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้ยินยอมเนี่ยมันถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว
อืม ครับ
และกว่าจะมีการดำเนินการจัดการเนี่ยคนก็สามารถดาวน์โหลดมันสู่
อืม ก็เสีย หายไปแล้ว
mobile device ตัวเองใช่
ซึ่งอันนี้ไม่ดีนะ จริงๆในกรณีของคนไทยก็
ใช่
ก็มีเหมือนกัน เคยเกิดขึ้นกับบุคคลท่านหนึ่งเหมือนกันในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้
ใช่ครับผม ครับ ใช
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตใช่ไหมฮะ
่ ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องที่ต้อง ต้อง เอ่อ ว่ากันไปนะ ตามความผิดทางกฎหมาย
เหรียญสองด้านครับ
อ่า มันเป็นเรียนสองด้านจริงๆนะครับ นี่ก็ข้อมูลทั้งหมด
ครับ
ที่คุณณัฐนะครับ ที่เป็นสมาชิกของ อ่า ผู้เล่นนะฮะ มาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
นะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้มีเจตนาจะโน้มน้าวใดๆ แต่ว่าปรากฏการณ์มันเกิดขึ้น แล้วผมเชื่อว่าก็
ครับผม
ก็เป็น เอ่อ ใช้คำว่าบางทีก็เป็นเรื่องที่เราเห็นกันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะครับ มันก็บางทีก็เป็นเรื่องของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังดังกันนะครับ อาจจะคอนเซปต์อาจจะไม่ตรงกับที่เคยเล่าไป แต่ว่าผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากสิ่งนี้ก็คือวิธีการที่เขาสร้างแพลตฟอร์มแบบนี้ ซึ่งมันเป็นแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์คนในยุคนี้
ครับผม
ในแง่ของคอนเทนต์ ในแง่ของ entertainment พวกนี้เขาสามารถทำได้ตอบโจทย์คนยุคปัจจุบันมาก
ใช่ครับ
ก็มีหลายอย่างที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เอา เอ ไอ เข้ามาใช้นะครับ มีเรื่องของ Original Content
อืม
และอีกหลายๆเรื่อง แต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นอีกด้านที่เราก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ทางกระทรวง ดี เอส เนี่ยจะระงับไปอีกนานแค่ไหน แต่เท่าที่ทราบจริงๆ มันก็มีทางอื่น <laughs> ที่คนเริ่ม
พี่เคนทราบแล้วเหรอครับ
เห็นมีเขาพูดกันว่ามีเรื่องวี
อ๋อโอเคครับ
พีเอ็น นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ทราบดีรายละเอียดกันเท่าไหร่นะครับ
ใช่
ก็เอามาเล่าสู่กันฟังวันนี้
ได้ครับ
นะครับ คอนเทนต์วันนี้ต้องบอกว่าอายุต่ำกว่า สิบแปด ก็ฟังได้นะครับ เป็นคอนเทนต์ทั่วๆไป เป็นคอนเทนต์ปกติ แล้วก็เป็นเหรียญสองด้าน เอามาเล่าให้กันฟังว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรที่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้ อาจจะแตกต่างจาก The Secret Sauce ที่เคยทำ แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ครับ